ข้อที่สิบห้านะครับเชคบอกอันนะฮามินอัสบาบิลฮิมายะติมินัลอาดูนะครับการที่เรามีความยำเกรงนั้นจะเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เราได้รับการปกป้องจากศัตรู ใช่ไหมเมื่อเราได้รับการปกป้องจากศัตรูแปลว่าเราจะได้รับกับชัยชนะอัลลอฮฺตะอาลากล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อาลาอิมรอนอายะที่หนึ่งร้อยยี่สิบบอกว่าวะอินตัศบิรูวะตัตตะกูอัลลอฮฺบอกและหากว่าพวกเจ้าอดทนและพวกเจ้ายำเกรงนั่นแปลว่านี่คือสองเงื่อนไขที่จะทำให้เราได้รับกับความสำเร็จได้รับกับชัยชนะในศึกสงครามจะทำให้เราพวกเราปลอดภัยจากความเลวร้ายความชั่วร้ายของศัตรู ใช่ไหมครับจะต้องมีสองเงื่อนไขนี้หนึ่งความอดทนสองความยำเกรงอัลลอฮฺบอกลายะดุรุกุมไกดุฮุมชัยอาแผนการร้ายของพวกเขาจะไม่สามารถทำร้ายอะไรพวกเจ้าได้ จะไม่สามารถทำอันตรายใดๆพวกเจ้าได้เมื่อไรหนึ่งอดทนสองมีความยำเกรงนะครับข้อที่สิบหกเชคบอกอันนบีฮาตะกีกุชชุกริการที่เรามีความยำเกรงนั้นจะทำให้เราเป็นคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์จะทำให้เราเป็นบ่าวที่กตัญญูต่ออัลลอฮ์รู้จักขอบคุณต่อพระองค์พออัลลอฮ์บอกฟัตตะกุลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ละอัลละกุมตัชกุรูนหวังว่าพวกเจ้าเพื่อว่าพวกเจ้าจะขอบคุณต่อพระองค์นั่นแปลว่าเมื่อเรายำเกรงเราจะขอบคุณต่ออัลลอฮ์หากว่าเราไม่ขอบคุณอัลลอฮ์นั่นแปลว่าเราไม่ยำเกรงต่อพระองค์นั่นเองนะครับข้อที่สิบเจ็ดนะครับ เชคบอกอันนะฮะมินอัสบาบิลอิมดาดิบินมาลาอิกะการที่เรามีความยำเกรงนั้นจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้ได้รับกับการสนับสนุนจากอัลลอฮ์โดยการที่พระองค์จะส่งกำลังสนับสนุนเป็นมาลาอิกะมาช่วยนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในยุคสมัยก่อนนะครับเวลาที่ทำศึกสงครามนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้รู้ถึงเงื่อนไขว่าสงครามใดที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้อัลลอฮ์ตะอาลาจะส่งบรรดามาลาอิกะลงมาช่วยโดยมีเงื่อนไขที่สำคัญสามประการอัลลอฮ์กล่าวบอกว่าบะลาอินตัศบิรูหากว่าพวกเจ้าอดทนหนึ่งวะตัตตะกูและยำเกรงต่ออัลลอฮ์วะยะตูกุมมินฟาริฮิมฮาดานะครับและศัตรูคือบรรดามุชริกีนยุคสมัยก่อนเนี่ยหรือศัตรูเนี่ยยกกองทัพมาหาพวกเจ้าโดยที่พวกเจ้าไม่ทันตั้งตัวมาโดยทันทีทันใดแบบนี้นะครับนะครับนี่คือสามเงื่อนไขที่สำคัญอัลลอฮ์บอกว่ายุมดิดุกุมร็อบบุกุมบิคัมซะติอาลาฟิมินัลมะลาอิกะติมุซาวิมีนเมื่อไรที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะสนับสนุนอัลลอฮ์ตะอาลาจะสนับสนุนโดยการส่งบรรดามาลาอิกะลงมาเนี่ยห้าพันท่านนะครับในศึกสงครามยุคสมัยก่อนเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาส่งมาลาอิกะลงมาหาพี่น้องในบางสงคราม สามพัน บางสงคราม ห้าพัน ลงมาอย่างในอายะนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกลงมา ห้าพัน ใช่ไหมครับซึ่งเป็นมาลาอิกะที่มีสัญลักษณ์ใช่ไหมครับมีเครื่องหมายถึงความกล้าหาญในการทำศึกสงครามนั่นเองนะครับฉะนั้นคนที่จะได้รับตรงนี้คือใครพี่น้องหนึ่งอดทนสองยำเกรงต่ออัลลอฮ์และสามคือเมื่อศัตรูจู่โจมโดยที่ ไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเองนะครับประการที่สิบแปดนะครับเช่นว่าอันนะฮะมินอัสบาบินฟะลาห์นะครับก็เป็นเป็นประโยชน์หรือเป็นความประเสริฐที่คล้ายคลึงกับในบทเรียนหรือในสองบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเชคมุฮัมมัดบินซอเลห์อัลอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านก็จะนำประโยชน์ที่ได้จากความยำเกรงเนี่ยมาจากอัลกุรอานโดยการเรียงมาตั้งแต่ซูเราะห์ แรกตั้งแต่ซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์มาเลยนะครับซึ่งในอายะนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกับอายะที่ในบทเรียนที่แล้วอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าตะกุลลอฮ์และสู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นั่นเป็นการย้ำและเป็นการบอกให้เรารู้ถึงความยำเกรงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆอัลลอฮ์บอกละอัลละกุมตุฟลิฮูนหวังว่าพวกเจ้าจะได้รับกับชัยชนะได้รับกับความสำเร็จนั่นเองจึงเป็นสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับความสำเร็จไม่ว่าจะในดุนยาหรือในอาคิเราะห์เองก็ตามคือเราจะต้องมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับ ข้อที่สิบเก้าพี่น้องเชคบอกอันนัลลอฮะอะอัดดะลิลมุตตะซิฟีนบิฮาญันนะติลอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎ์นะครับคนที่มีความยำเกรงนั้นคนที่มีลักษณะนะครับของความยำเกรงนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตรียมไว้ให้แก่บรรดาคนนั้นเตรียมอะไรพี่น้องเตรียมสวรรค์ซึ่งสวรรค์ในโลกอาคิเราะห์จะมีขนาดจะมีความกว้างมากขนาดที่ความกว้างของสวรรค์นั้นเทียบเท่ากับขนาดของชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้นรวมกันนั่นเพียงแค่ความกว้างนะยังไม่ได้พูดถึงความสูงแต่อย่างใดดังนั้นถ้าพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับนี่คือรางวัลอันยิ่งใหญ่สำหรับคนที่มีความยำเกรงอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่า วะญันนะตินอัรดุฮัสสมาวาตุวัลอัรฎุอิดดัตลิลมุตตะกีนและสวรรค์ที่ความกว้างของมันนั้นมีขนาดเท่ากับความกว้างหรืออาณาบริเวณหรือความกว้างใหญ่ไพศาลของชั้นฟ้าทั้งเจ็ดชั้นและผืนแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้นรวมกันซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาเตรียมไว้ให้แก่บรรดาผู้ที่มีความยำเกรงนะครับและข้อที่ยี่สิบนะครับเป็นข้อสุดท้ายสำหรับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับเชคมุฮัมมัดบินซอลิฮ์อัลอุซัยมีนเราะฮิมะฮุลลอฮ์ท่านกล่าวบอกว่าอันนะฮะมินอัสบาบินัยลิลอัจริลอะซีมนะครับการความยำเกรงนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่สำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับรางวัลอันใหญ่หลวงหรืออันยิ่งใหญ่นั่นเองดังที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าลิลลซีนะอัฮซะนูมินฮุมวัตตะกออัจรุนอะซีมอัลลอฮ์บอกว่าสำหรับบรรดาผู้ที่กระทำความดีงามในหมู่พวกเขาและมีความยำเกรงแปลว่าสองสิ่งจะต้องอยู่เคียงคู่กันหนึ่งทำความดีด้วยสองมีความยำเกรงพวกเขาจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงนะครับอีกอายะหนึ่งในซูเราะห์อัลอิมรอนเหมือนกันนะครับอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวบอกว่าอินตุมินูวะตัตตะกูและหากว่าพวกเจ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อสิ่งที่ศาสนาได้กำหนดว่าจำเป็นจะต้องศรัทธาวะตัตตะกูและยำเกรงนั่นหมายความว่าจะต้องเป็นสองสิ่งที่เคียงคู่กันอายะแรกบอกทำดีและยำเกรงอายะที่สองบอกว่าศรัทธาและยำเกรงอัลลอฮ์บอกฟะละกุมอัจรุนอะซีมดังนั้นสำหรับพวกเจ้าจะได้รับรางวัลอันใหญ่หลวงอันยิ่งใหญ่นั่นเองดังนั้นขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราพี่น้องให้พวกเราเป็นบ่าวที่มีความยำเกรงหากว่าพวกเราอยากจะได้รับสวรรค์เป็นการตอบแทนหากพวกเราอยากจะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักพวกเราหากว่าพวกเราอยากจะได้รับการปกป้องให้พ้นจากศัตรูนะครับความเลวร้ายของศัตรูหรือเราอยากจะเป็นคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์หรือเราอยากจะได้รับกำลังสนับสนุนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากจะเป็นผู้ที่ได้รับกับความสำเร็จอยากจะได้รับกับสวรรค์ที่ความกว้างของมันนั้นมีขนาดเท่ากับความกว้างใหญ่ไพศาลของชั้นฟ้าและแผ่นดินรวมกันและหากว่าเราอยากจะได้รับรางวัลตอบแทนอันใหญ่หลวงเราจะต้องเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์